ครับจะเห็นได้ว่าการดำเนินงานของผู้นำที่ผ่านมานั้นประสบผลสำเร็จเพราะผู้นำเอง นอกจากจะมีคุณสมบัติ ในห้าด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกายภาพ ด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ด้านนิสัยใจคอและด้านคุณธรรมจริยธรรมแล้ว เขายังมีความมุ่งมั่นในการที่จะ ดำเนินการเพื่อให้งานที่จะรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี ทั้งนี้และทั้งนั้นการดำเนินงานของผู้นำ จะต้องได้รับความร่วมมือจากบุคคลในท้องถิ่นเป็นอย่างดี และสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า ในชุมชนเองคงจะต้องมีการ สร้างผู้นำรุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะทดแทนผู้นำรุ่นเก่า ซึ่งอาจจะต้องล้มหายตายจากต่อไปในอนาคต เพราะมิฉะนั้นแล้ว ก็พบว่าบางชุมชนที่ได้ไม่ได้มีการเตรียมการในเรื่องนี้ไว้ ก็อาจจะประสบความล้มเหลวหรือ ความไม่เหมาะสมในการที่จะพัฒนาชุมชนของตนเอง